สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสวัสดี เอฟ ซี พี่จ่าทุกทุกท่านครับ เสาร์นี้ครับพี่จ่าปทุมราชนะครับพาพี่พาน้องครับมาเบิ่งงัวแม่ลูกกับงัวแยกลูกครับพี่น้องสองชุดครับโดยเฉพาะโคมแรกนี่งามแห้งครับเป็นลูกสาวเจ้าซุปเปอร์แมนแม่กระสมแล้วเดือนกว่าแล้วนะครับมาอยู่กับพ่อสีครับสวัสดีครับพ่อสีครับ
สวัสดีครับ
มาจากบ้านหนองไข่นกตำบลหนองไข่นกอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีครับประมาณเจ็ดสิบกิโลครับจากบ้านพี่จ่าไปบ้านพ่อเพิ่น แกง่วงไม่พี่จ่าทายให้พี่น้องเอ๋ยนะครับโคมแรกที่งามแห้งนะพอเนาะ
ครับ
เพิ่นไปซื้อน้ำขอกมาได้งามแห้งพี่น้องเอ๋ยราคาเบาๆครับโคมนี่เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันเลยครับสองชุดมือนี่ครับราคาส่งฟรีสองร้อยโลนะพอเนาะ
ครับ
เอาโคมแรกเลยครับพี่น้องโคมแรกครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ครับ ลูกเป็นลูกสาวของเจ้าซูเปอร์แมนครับแม่สมเจ้าเม็กซิโกไว้หนึ่งเดือน นะครับโคมนี่ครับพ่อสีเปิดจักบาทนะพ่อ
เปิดห้าหมื่นห้าครับ
ห้าหมื่นห้าพันพี่น้องนะครับ
ครับ
งัวแดงๆนะครับแม่คนนี้เง่าอันหลาดเลย
ครับ
ลูกสาวกับลูกสาวของ อ่าเจ้าซุปเปอร์แมนครับพี่น้องห้าหมื่นห้าต่อรองกันได้เนาะพอเนาะ
ครับ
ราคาส่งฟรีจะกิโลพอ
สองร้อยโลครับ
สองร้อยกิโลครับพี่น้อง งามทั้งแม่งามทั้งลูกครับอุ้ยลูกเพิ่น นี่ลูกสาวเพิ่นใส่คุ้มไว้ครับ ยังไม่ทันได้สนเข้าครับแม่เพิ่นก็คลิปหูดำนะครับ นี่ จมูกที่ดำบ่สีโปรแปลงสดดี เป็นงัวลูกแหลกเนาะ
ครับ
ลูกถ้าติดก็ลูกที่สองในท้อง
ครับ
อ่ะมึงใบเกิดลูกมันก็ครับพี่น้อง เป็นนี่ใบเกิดเพิ่นนะครับลูกสาวเจ้าซุปเปอร์แมนเนี่ยเกิดช่วงเดือน อ่ามีนาบ่ ครับมีนาพี่น้องปลายเดือนมีนาครับมีใบมีหลอด งามแห้งหนังหนาตึบเลย แม่สมแล้วอ่ะขออนุญาตบ้างใบลูกใบลูกก่อน แม่สมเจ้าเม็กซิโกไว้ครับพี่น้อง มิสเตอร์ดีดีดีบีนะครับหนึ่งทับแปดเก้าเก้าเม็กซิโกครับพ่อพันธุ์นำเข้าจากอเมริกาครับพี่น้องงามๆเลย วันที่ผสมยี่สิบหกสิงหาคมหกกำหนดคลอดหกมิถุนายนหกเจ็ดครับมีใบมีหลอดนะครับ นี่เดือนกว่าแล้วนะครับ ซื้อไปก็ได้สองใบ หาหมื่นจักบาทหาหมื่นหาพอ
ห้าหมื่นห้าพันครับต่อรองได้ครับ
ต่อรองกันได้เนาะ
ครับ
ค่าทุกค่าถอนพอประกันให้จักมือ
สิบห้ามื้อครับ
สิบห้ามือครับพี่น้องส่งฟรีกับสองร้อยโล
ครับ
นะครับควันจับอยู่หมองนั่งครับทั้งแม่ทั้งลูกครับ โอ้ลูกเป็นนังนาดีเนาะพอเนาะ
ครับ
อ่ะเล็บขอเท่าปกติครับค่าทุกค่าถอนประกันให้สดดีครับ หาหมื่นหาครับพี่น้องครับ ลูกเป็นเพศดำพ่วงหางดำครับ อ้วนดีนะครับไปหกเดือนกว่า แม่เพิ่นกระเพศดำพ่วงหางดำเพื่อกันนะครับนมกะสีเต่า นี่ครับ สมเลยเดือนกว่านะครับแม่สูงอะไรครับแม่เพิ่นพอ
สูงร้อยสี่สิบบวกลบครับ
ร้อยสี่สิบนะครับลำตัวยาวดีเนาะพอเนาะ
ครับ
เป็นงัวยาวๆพี่น้องครับลำยาวดีเล็บกว่าเท่าปกติครับ หาหมื่นหาพี่น้อง สมัยก่อนเจ็ดหมื่นกว่าครับแบบนี้พี่น้องเอ้ย เอาหาหายังต่อรองกันได้นะครับ
ครับ
ยังต่อรองกันได้ครับ แม่สมในเดือนกว่านะครับลูกเป็นลูกหลอดนะครับลูกของเจ้าซูเปอร์แมน พ่อสีเพิ่นซื้อมานะครับโอ้งามหลายพี่น้องคมนี่ สดดี สีเพิ่นได้ <laughs> สีแดง
ครับ ครับ
กูได้มักแดงแดงเนาะเนาะ
ครับ
แดงไม่มองแต้มเลยพี่น้องนี่ครับ นี่ยังกันลองซ่องพี่น้องเลยแม่ลูกโคมนะครับลำลางลูกเพิ่นครับนั่งนาดีแม่กะหูดีจับได้ไปได้ เพิ่นกินหญ้าแล้วบ่พอเช้านี่
ยังบ่ได้กินครับ ผมมาขึ้นมาแต่เช้า
มาแต่เช้าเลยบ่เพิ่นว่ามางานมางานบุญงานหยังเพิ่น
ครับ ครับ
ก็เลยแวะมาหาพี่จานำ
มา เพาะบุญก็เลยแวะเอางัวมาลงนำ
เอาโทรมาครับพี่น้องแม่สูงร้อยสี่สิบลูกหกเดือนกว่าลูกซุปเปอร์แมนครับซื้อไปได้สองใบนะครับใบสมกับใบเกิดลูกเพิ่นครับพี่น้องนาซื้ออยู่โคมนี่นะครับลูกงามแม่กะสมแล้วงามทั้งแม่ทั้งลูกนะครับลำตัวก็ยาวดีอ่าอาถูกกระทอนกับประกันให้สิบห้าหมื่นนะพอเนาะ
ครับ
ไปจูงยางเอาหุ่นพอจังน้อยไปลูกไปเออโอ้เฮียงกันลองซอง <laughs> อ่ายางโซ่เนี่ยอ่าต่อไปเบิ้งแม่อยากลูกครับตัวต่อไปครับพี่น้องครับสูงเท่าไรพ่อ
สูงร้อยห้าสิบบวกลบครับ
ร้อยห้าสิบครับพี่น้องครับตัวใหญ่ๆเลยบามันลูกผสมนะครับสมไหนจังมือแล้ว
สิบกว่ามือครับ
สิบกว่ามือแล้วสมโตนครับ
ครับ ครับ สมโตครับ
เปิดจักบาทครับพ่อ
เปิดสามหมื่นสามครับ
สามหมื่นสามพันครับพี่น้องเอาโตใหญ่ๆนะพ่อเนาะ
ครับ
เป็นจะสื่อไปเลี้ยงไปคุ้นไว้
เปิดเป็นเป็นแม่แยกลูกกันนะ
<laughs> ตัวใหญ่ อ๋อโอ้ยพี่น้องเอ้ยครับมันทองออกมาเนี่ยห้วย ลักหามาอยู่วะเนี่ยตัวนี้
ครับ
ลักหาลักหกไปแล้วพี่น้องบ้ามันลูกผสมครับพี่น้องเคยไปลูกหนึ่งตัวแล้วบ่ครับ
ครับผ่านลูกหนึ่งครับ
สูงร้อยห้าสิบไปก่อน
ครับสูงร้อยห้าสิบบวกลบครับ
ห้าสิบบวกลบครับผ่านกลายเป็นลูกหนึ่งตัวพอสีห้องในราคาแม่แจกลูกครับสามหมื่นสามพันครับพี่น้องต่อรองกันได้นะครับพี่น้องครับสมได้สิบกว่าหมื่นสมโตนะครับนี่อ่ะมุงพ่วงหางเพิ่นครับเพศดำโอ่งใหญ่ครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงเพิ่มเติมเอาครับนุ่มกับซีเต่านะครับเป็นปลามันดูผสมสมโตมาเนาะพอเนาะ
ครับ
ค่าทุกค่าถอนพอประกันให้เนาะ
ครับ ประกันสิบห้ามื้อครับ
เชื่องดีนะครับว่าตัวเชื่องดีโอ้ยสูงไงถ้ามันอ้วนถ้ามันห่วยเต็มหรือคักเลยนี่ว่าตัวนี้นี่ครับราคาพอบอกเห็นหน้าตางามพร้อมนะครับหน้าโหนกงามคลิปหูดำจมูกดำบ่สีบ่แหวงครับสดดีนะครับหน้าตาสวย
ครับ เป็นได้สีได้อันนี้พร้อมนะ ได้สีได้เครื่องพร้อม
อืมแม่นพอ
หางดกหางลาม
โตใหญ่ดีอ่ะนุ่มกับสีเต่านะครับผ่านการไม่ดูกันนึ่งตัวอาทุกขถอนพอประกันให้เนาะพอเนาะ
ครับ
ส่งฟรีกะสองร้อยโลพอ
ครับ
หมวกก็ว่าใส่ <laughs> หอนปู้หอนไรพอเอ้ย
<laughs> มื้อเช้าคือจั่งบ่แดดปานใด
ดีแล้วมีเดียดให้ทายงัวพี่น้อง
ครับ
นี่พี่น้องใหญ่เด้อครับงัวตัวใหญ่ใหญ่นะนุ่มเพิ่นนะครับเอาสมเลยสิบกว่าหมื่นครับพี่น้องเป็นชุดที่สองครับสูงร้อยห้าสิบห้าสิบบวกเลยครับพี่น้องสามสิบสามห้องนะครับต่อรองกันได้คือเก่ากับภาษีนะครับส่งฟรีกับสองร้อยกิโลไปเลยนะครับค่าทุกค่าทอนประกันให้สิบห้าหมื่นครับเป็นบรามันดูผสมสูงร้อยห้าสิบนะครับนี่หน้าตาหูเนาะ
รู้ครับ
โอ้หูเลยพี่น้องปูนว่าไงไก่ หนังดีสดดี เอาสดแห้งพี่น้องใหญ่สด สามสามห้องต่อรองกันได้ <laughs> อ่ะนะครับพ่อสีกับน้ำง่วนะครับมาจากบ้านหนองไข่นกตำบลหนองไข่นกอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลก็ขี่รถไปเบิ่งก็พอเพิ่นได้อยู่หน้าคอกก็ได้นะครับหรือโทรสั่งซื้อก็พอเพิ่นก็ได้เด้อพี่น้องนะครับราคาส่งฟรีให้สองร้อยกิโลนะครับแม่ลูกกับแม่แยกลูกครับอ่าสองชุดเบอร์ไลน์กับเฟซพอกับไว้เด่นเนาะ
ครับ ครับ
เน้นโทรเด้อพี่น้องนะครับผู้เฒ่า
ครับเน้นโทรเอาเพราะเรียนบ่เป็น
เล่นบ่เป็นดอก อ่าสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับพ่อสีครับขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ายางโซ่จังหน่อยครับพ่อวันจุงคุณละเออ เบิ่งทายางเพิ่นนะครับอ่านี่เด้อปกติดี